หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นพระภิกษุผู้เชี่ยวชาญในด้านการสอนวิปัสสนากรรมฐาน ให้แก่ศิษย์ที่เข้าไปกราบไหว้ท่านอย่างมีเมตตาเสมอกันทุกคน ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ และอีกความพิเศษหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านคือ ท่านจะมีการแจกพระถอดพิมพ์เนื้อปูนพิมพ์ต่างๆสำหรับเป็นอุบายไว้กรรมระหว่างปฏิบัติภาวนานั่งสมาธิ และมีวัตถุมงคลอันเลื่องชื่อ คือพระเหนือพรหมท่านได้เมตตาอบรมสั่งสอนศิษย์ในด้านการปฏิบัติภาวนาเสมอมา โดยที่ท่านไม่เคยออกนอกวัดสะแกเลยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 เหตุเพราะกลัวคนที่เดินทางมากราบไหว้ท่าน เมื่อมาถึงแล้วหากไม่เจอ ท่านจะเกิดเสียกำลังใจขึ้นมา แม้กระทั่งธาตุขันธ์ของท่านจะทรุดโทรมลงในช่วงบั้นปลาย จนได้รับทุกขเวทนา ท่านก็ยังจะไม่คิดออกไปรักษานอกวัดสะแกเลย เพราะคำนึงถึงผู้ที่เดินทางมากราบไหว้จะได้ไม่พบเจอ นับเป็นปฏิปทาที่มีขันติและความเมตตาอย่างยิ่ง ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน ท่านกระทำแบบนี้มาตลอดตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ถือเป็นพระสุปฏิปันโนที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ปฏิปทาคำสอนของท่านนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เข้าใจง่ายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของทุกคน เช่น บุญนั้นมันทำไว้ปฏิบัติไว้ คนไหนที่เขาว่าทำได้ดี ได้เห็นอะไรก็ตาม อนุโมทนาไปเลย ไม่มีเสีย มีแต่ได้ อย่าไปขัดเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกรรม ถึงแกมาวัดแต่ใจยังมีโลภโกรธหลง แกยังมาไม่ถึงวัด แต่ถ้าแกอยู่ที่บ้านหรือที่ไหนๆ แต่ไม่โกรธไม่โลภไม่หลง ข้าว่าแกมาถึงวัดแล้ว บุญคือความสบายใจ ก่อนทำก็สบายใจ ขณะทำก็สบายใจ ทำแล้วก็สบายใจ คิดถึงทีไรสบายใจทุกที ข้าไม่มีศิษย์เอก ไม่มีคนโปรด ข้ารักศิษย์ทุกคนเหมือนกันหมด ข้าอยู่กับทุกคนและช่วยเหลือเหมือนกัน อยู่ที่ใครจะเข้าถึงข้าได้หรือไม่ มันภาวนาเข้าไว้ พวกแกน่ะ เบื่อไม่จริง เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวอยาก ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เป็นหนุ่ม เป็นสาวนี่แหละดี เพราะเมื่อแก่เฒ่าไปแล้ว จะนั่งก็โอย จะลุกก็โอย หากจะรอไว้ให้แก่เสียก่อน แล้วจึงค่อยปฏิบัติ ก็เหมือนคนที่คิดจะหัดว่ายน้ำเอาตอนที่แพใกล้จะแตก มันจะไม่ทันการ ในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูงมาก จัดเป็นเนกขัมบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว ครูอาจารย์ดีๆ มีอยู่มากก็จริง แต่สำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้จริง สอนตัวเองให้มาก นั่นแหละจึงจะดี นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา